สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยสาระ เอช อาร์ Channel เราจะมาทำความเข้าใจตารางการปรับสูตรเงินบำนาญโดยเปรียบเทียบระหว่างสูตรเดิมและสูตรใหม่ ตารางนี้เป็นการเปรียบเทียบเงินบำนาญเดิม ซึ่งคำนวณจากเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายกับเงินบำนาญใหม่ ซึ่งคำนวณจากเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีสุดท้าย โดยครอบคลุมผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เรามาดูคอลัมน์สำคัญกันก่อน หนึ่ง ประเภทผู้ประกันตนแบ่งเป็น สอง กลุ่มคือมาตรา สามสิบสาม ซึ่งหมายถึงลูกจ้างในสถานประกอบการและมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งคือผู้ที่สมัครใจจ่ายเงินสมทบเอง สอง ระยะเวลาส่งสมทบคือจำนวนปีที่ผู้ประกันตนได้จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคม สาม เงินเดือนช่วงสุดท้าย หกสิบ เดือนใช้สำหรับคำนวณตามสูตรเดิม สี่ เงินเดือนย้อนหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนใช้สำหรับคำนวณตามสูตรใหม่ แต่หากผู้ประกัน ตนส่งสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะใช้การเฉลี่ยจากจำนวนเดือนที่ส่งจริง สำหรับสูตรการคำนวณเงินบำนาญเดิมใช้เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนคูณด้วยอัตราบำนาญตามอายุงาน ส่วนสูตรใหม่ใช้เงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคูณด้วยอัตราบำนาญตามอายุงาน เช่นเดียวกันแต่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากส่งสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะต้องคูณด้วยสัดส่วนจำนวนเดือนที่ส่งจริงต่ออายุการทำงานเต็ม ทีนี้เรามาดูผลกระทบในแต่ละกรณี กรณีที่ หนึ่ง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนคงที่สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอด ทั้ง หกสิบ เดือนสุดท้าย และ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนผลลัพธ์คือเงินบำนาญเดิมเท่ากับเงินบำนาญใหม่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง กรณีที่ สอง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนขึ้นสูงในช่วงสุดท้ายเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะต่ำกว่า หกสิบ เดือนสุดท้าย ดังนั้นเงินบำนาญอาจลดลงเล็กน้อย เพราะสูตรใหม่เฉลี่ยย้อนหลังยาวถึง สิบห้า ปี กรณีที่ สาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนคงที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอด ทั้งระยะเวลาการเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนกับ หกสิบ เดือนสุดท้ายได้ผลเท่ากัน ดังนั้นเงินบำนาญไม่เปลี่ยนแปลง กรณีที่ สี่ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนขึ้นช้าเริ่มจาก แปดพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใน สามสิบ ปีเงินเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนต่ำกว่า หกสิบ เดือนสุดท้าย ทำให้เงินบำนาญอาจลดลงแต่หากเงินเดือนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และยาวนานจะส่งผลให้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นตามสูตรใหม่ กรณีที่ ห้า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งสมทบ สิบห้า ปีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เนื่องจากส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จึงต้องใช้สัดส่วน สิบห้า ต่อ สามสิบ ผลลัพธ์คือเงินบำนาญที่ได้รับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย กรณีที่ หก ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งสมทบ ยี่สิบ ปีเงินเดือนเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนอยู่ที่ สิบเอ็ดพัน บาท ส่งผลให้เงินบำนาญปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากตารางนี้มีข้อสังเกตสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่มีเงินเดือนขึ้นเร็วในช่วงสุดท้าย อาจไม่ได้รับเงินบำนาญเพิ่มเพราะสูตรใหม่ เฉลี่ยย้อนหลังยาวขึ้น สอง ผู้ที่มีเงินเดือนขึ้นค่อยเป็นค่อยไปตลอดอายุงาน จะได้ประโยชน์จากสูตรใหม่ เพราะการเฉลี่ยย้อนหลังช่วยให้ตัวเลขเงินเดือนเฉลี่ยสูงขึ้น สาม ผู้ที่ส่งสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นน้อยกว่าผู้ที่ส่งครบเต็มระยะเวลา สรุปได้ว่าสูตรใหม่มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการปรับขึ้นเงินเดือนและจำนวนปีที่ส่ง หากชอบกดติดตามได้ครับ